สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตู้ฟักเรานะฮะ จะเป็นตู้กระจกนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ให้ทุกคนดูนะครับว่าไข่ อันนี้เป็นไข่เป็ดทั้งหมดเลยนะฮะ ไข่เป็ดทั้งหมด ก็คือ จะให้ทุกคนมาสังเกตดูกันนะครับว่าไข่ตัวไหนมีเชื้อ ไข่ตัวไหนไม่มีเชื้อนะฮะ ไข่ตัวไหนที่มันไม่มีเชื้อแล้วเราฟักไปเนี่ย มันแน่นอนมันก็ไม่ไม่ฟักอะเนาะ มันมันไม่มีเชื้อเนาะ เราก็เอาไปต้มกินทอดกินได้เลย ส่วนตัวไหนที่มันมีเชื้อเนี่ย ก็จะให้ทุกคนมาดูนะวิธีสังเกตนะฮะ ว่าโอเคตัวนี้เนี่ยมีเชื้อแน่นอนนะทุกคน เดี๋ยวเอาเริ่มจากตัวนู้นก่อน ตัวนี้คือไม่มีเชื้อใช่ไหม
นี่ไม่มีเชื้ออยู่นี่
อ๋อเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีเชื้อ นี่นี่สามตัวแรกนี่ อันนี้มองเห็นชัด อ่ะ นี่ ดูยังไงว่ามันไม่มีเชื้อ
ไข่ เอาไข่เข้าตู้ฟักประมาณ สองสัปดาห์
สองสัปดาห์ใช่ไหม
แล้วทีนี้ถ้าไข่มีเชื้อเขาก็จะมีเส้นเลือดเดิน
มีเส้นเลือดเลยเนาะตัว
ตามฟอง แต่เนี่ยเห็นเห็นจุดแต่ไข่จะจุดไข่แดงไม่มีเส้นเลือดไม่มีอะไร ก็เลยว่ามัน
คือคือขาวเลยอะนะ
ขาวโบ๊ะเลย
ขาวโบ๊ะเลย
ไม่มีอะไรนะทุกคนเห็นไหม
อ่ะ
โอเคอันนี้เคสของไข่ไม่มีเชื้อ
แล้วก็ เดี๋ยวอีกอีกฟองนึงอีกฟองมีมีเชื้ออีกฟองนึง อะไรก็ได้ที่มองมันชัดๆหน่อย
นี่ นี่ เห็นไหม
นี่ขาวโบ๊ะเลยนะทุกคนนะคือไม่มีเส้นเลือดไม่มีอะไรเลย
อันนี้คือสองสัปดาห์นะ
สองสัปดาห์นะฮะ
ใส่แล้วสองสัปดาห์ครบ
เดี๋ยวฟองนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเราแยกออกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไป <laughs> จะเอาไปทำอาหารมางั้นเถอะแล้วก็ตัวนี้ยังไงฮะตัวนี้
อืม อันนี้คือไข่ที่มีเชื้อ
อ่ะไข่
นะทุกคนนะ
ไข่ที่มีเชื้อ
สังเกตดูว่าเขาจะมีเส้นเลือดนะทุกคนนะดู อันนี้สัป อันนี้ได้ อันนี้ได้สองเกือบ อันนี้ได้สองสัปดาห์แหละเท่ากันพร้อมกัน ลักษณะของเขาก็จะมี
อ่า
เชื้อกระจายอยู่ในฟอง เห็นไหม
อ่าอ่า
อ่าในโทรศัพท์
เห็นอยู่มันต่างจากเมื่อกี้มาก
อ่า ต่างจากเมื่อกี้มันจะใสๆ
มันค่อนข้างขุ่นค่อนข้างขุ่น
อันนี้เหมือนไข่แดงมันมีการกระจาย
อ่า
นี่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดดำๆเนี่ยเหมือนเป็น ตัวศูนย์กลางของ
อืม
ตัวอ่อนเขา
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูฟองอื่น
โอเคเนาะ อันนี้ อันนี้ฟอง ฟองนี้เหมือน อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ
อืม
อันนี้อันนี้ยังไม่ชัดเจนแต่เราเอาไว้ก่อน
ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวเราก็จะเข้า เข้าอ่าไว้ในตู้ฟักก่อนนะ
อ่า เพื่อความชัวร์ อันนี้เหมือนเปลือกเขาหนามากเลยเนี่ย อันนี้มีเชื้อนะข้างในเนี่ย
ขยับไฟฝั่งนู้นหน่อยไฟมันมันส่อง
เห็นไหมอ่ะ
อ่า อันนี้ก็ ก็ไม่ขาวโบ๊ะนะ
เนี่ย
มันค่อนข้างเข้มนะ
ใช่
แต่ก็ยังไม่ confirm นะ
ใช่ว่าว่าเชื้อเขาจะเดินดีไหม
อ่า
เพราะว่ามันมี มันมีสองกรณีคือหนึ่งไข่มีเชื้อและทีนี้น่ะ ไข่เชื้อไม่เดิน
อาจจะไข่เน่าไหม
แล้วก็ทำให้ไข่เน่าใช่
อ่า
ถ้าเชื้อไม่เดินก็คือไข่เน่าค่ะ
ก็ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้คือตอนนี้นี่มันมีมันมีจุดจุดตรงนี้นี่ มีจุดเหมือนจุดเป็นจุดตัวอ่อนของเขาอะจุดเล็กๆอะ
แต่มันก็ยังดูยากนะตัวเนี้ยยังดูยากอยู่
ใช่ยังดูยากค่ะฟองนี้เราก็เลยว่าจะเอาไว้ก่อน
อืม
อ่าทีนี้เรามาดูฟองที่ชัดเจนสองสัปดาห์เหมือนกัน
อ่า อ่า สองสัปดาห์ อันนี้สามฟองนะทุกคนนะ
ทุกคนเนี่ยสองสัปดาห์อันนี้คือเชื้อสมบูรณ์มากทุกคนดู
อ่า
นี่เห็นเส้นเลือดเต็มฟอง ทุกคนเห็นเขาดุกดิกไหม
เป็นอ่า อ่า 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 เห็น เห็นฮะ
เห็นดุกดิกไหม
ใช่ ใช่ เห็นตรงนี้
อ่านี่คือเชื้อเดินดีนะ แล้วดูเขาดุกดิกดิ เห็นไหม
ก็คือจะเห็นเป็นเส้นเลือดเลยนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไหว
ข้างในแบบดึกดิกดึกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่
อ่า ตัวลองหมุนหมุนหมุนช้าๆ
อ่า นี่นะ
อ่า ก็จะเห็นเป็นเส้นเลือดรอบฟองนะทุกคนนะ
ใช่ เส้นเลือดรอบฟองนี่คือเชื้อเดินดีมากเลยนะ
อ่ายืดๆ ตรงนี้ ตรงนี้นะ นี่
อ่ะ
ขยับไฟไปฝั่งนู้นหน่อย อ่า นี่นะทุกคนนะ ทุกคนลองสังเกต มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ข้างในนะ
อ่า ใช่
นี่ฝั่งนี้มองชัดมาก
เหมือนเขากำลังว่ายน้ำอยู่ข้างในอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ว่ายว่ายอยู่ข้างใน
เนี่ย นะฮะ เหมือนลูก เอ้ย เหมือนเด็กทารกในท้องแหละ เหมือนเขาเวลาซาวนะ
ก็ประมาณนั้นแหละเขาเขาอยู่ข้างในน้ำเหมือนน้ำคร่ำน้ำอะไร
เออ
แต่อันนี้เหมือนอยู่ในไข่ขาวอ่ะ
อ่า นี่จะให้ไฟมาส่องมาทางนี้ กล้องมันจะไม่เห็น
เนี่ยเห็นหรือเปล่า
อืมอืม
เห็นไหมเนี่ยเขาดุกดิกดุกดิกอยู่
อืม
เนาะเนี่ยเห็นหรือเปล่า
อืม โอเค ฟองถัดไป
อันนี้คือสองสัปดาห์เหมือนกันนะทุกคน
ตัวนี้เนี่ยมีเชื้อแน่นอนนะ
อันนี้คือมีเชื้อแน่นอน และอันนี้ก็ประมาณ อันนี้สามสัปดาห์แล้ว อันนี้ไข่สามสัปดาห์แล้วทุกคน อันนี้น่ะ อันนี้ไม่แน่
อันนี้เปลือกค่อนข้างหนานะ
ไม่หนาค่ะ เพราะว่า
หนาไหม
ไม่หนาแต่ว่าเชื้อเขาเดิน
มันมองไม่เห็นเลยนะ
เขาเดินเต็มแล้วเหมือนเชื้อเดินใกล้เต็มฟองแล้วเขาดุกดิกอยู่ข้างในเหมือนกันนะ
อ๋อ ลองอ่า ๆ ลองหมุนหมุนให้หน่อย อ่า ๆ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ก็จะเห็นเป็นเส้นเลือดนะทุกคนนะ
อ่า เดี๋ยวลองจากข้างล่าง ข้างล่างก็ไม่เห็น ข้างล่างมืดเลย
อ่าไม่เห็น ไม่เห็น คือมันไม่เห็นข้างในเลยอะ
ทุกคนเราส่องได้แต่ข้างบนเนี่ย อย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะเห็นว่าเขาก็ดุกดิกอยู่นะ มองด้วยสายตาเนี่ยเขาดุกดิกอยู่ข้างใน
อืม ขยับนิดหน่อย
ใช่
นิดหน่อย แต่ว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยชัดกว่า
ใช่ อันนี้เหมือนเขาเต็มฟองแล้ว อันเนี้ยมัน มันแบบว่าเชื้อเขาเดินเต็มฟอง เหมือนใกล้จะถึงเวลาฟักแล้ว อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเขาก็ฟักแล้ว อันนี้เหมือนกันนะทุกคนนะ นี่นี่เห็นเส้นเลือดไหม ดูยากเนาะตัวนี้น่ะ นี่นี่อ่ะ
อ่าเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เส้นเลือดนี่นะทุกคนนะดู
เห็นเส้นเลือดละแต่ว่าก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่นี่ดุกดิกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่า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 เห็นอ่าอ่าเนี่ย
อ่าจะดูยากนิดหน่อยนะก็แต่องศา
อ่าลองนิ่งนิ่งนิ่งๆก่อนตัว เนี่ย เนี่ยเนี่ย อ่าอันนี้เคลื่อนไหวชัดเจนนะฮะฟองแรกกับฟองที่สามเนี่ยเคลื่อนไหวชัดเจนเลย เห็นเส้นเลือดชัดเจนนะทุกคนนะ
อืม
อ่าตัวลองหมุนหมุนอีกได้ปะระวังระวังนะระวังตรงนี้
ไม่เห็นละ
ฝั่งนี้ค่อนข้างทึบ
ไม่เห็นแล้วค่ะเขาทึบมาฝั่งนี้ละ
นะฮะ
เนี่ย นี่อ่ะ
เออตัวขยับไฟฉายไปฝั่งนู้นหน่อย ไม่เห็นเลย
อืม
อ่ะแต่ก็อ่าอ่าอ่าพอเห็นพอเห็นอยู่ครับ โอเค
นี่นะ
โอเคนะฮะ
อันนี้ก็เป็น
เป็นวิ
เทคนิคการส่องไข่เชื้อ
เป็นเป็นวิธีการสังเกต
อืม
นะฮะ
เพราะว่าไข่เชื้อน่ะถ้าเข้าตู้ฟักประมาณเจ็ดวันทุกคนเจ็ดวันนะเจ็ด เจ็ดวันถึงสิบวันนี่แหละ เราส่องดูได้เลยถ้าเขามีเชื้อเชื้อเขาก็จะเดิน ในฟองแต่ถ้าเขาไม่มีเขาก็จะเป็น หลงเหลงหลงเหลงอ่ะทุกคน เป็นฟองเปล่าไป ตอนนี้เรามีไข่เชื้อ ไข่เชื้อจริงๆที่เราคิดว่าน่าจะฟักก็สามฟอง จากทั้งหมด กี่ฟองสิบฟอง นี่นะทุกคนตู้ฟักของเรา นี่นะ
ก็เป็นเป็นตู้กระจกนะทุกคนเราสามารถมองเห็นข้างในได้เลย ปกติทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะเป็นตู้อ่าตู้พลาสติกนะ
เป็นถังพลาสติก
เป็นถังเป็นถังยาง
เป็นกล่องเป็นกล่องพลาสติก
อ่า
แต่นี่เราใช้เราใช้ตู้กระจก
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ที่อุณหภูมิทุกคน
เพราะว่าอุณหภูมิมันก็อยู่ข้างบนเราเนี่ยเนี่ย
อุณหภูมิต่ำสุดของเราอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะทุกคนนะเพราะว่า เขาเหมือนมีการทดลองมาแล้วว่าอุณหภูมิที่สามสิบเจ็ด
อืม
ต่ำสุดสามสิบเจ็ดสูงสุดคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะทุกคนนะมันทำให้เกิดอัตราการฟักตัวและการเกิดของ
อืม
เอ่อตัวอ่อน
อืม
ของไข่ของไก่ของเป็ดเนี่ย
แล้วอ่าแล้วข้างในเราใส่อะไรบ้างอ่ะมีมีน้ำเปล่า
ดี อ๋อข้างใน
ใส่แก้วใช่ไหมแล้วไอ้อะไรอะเป็นดินหรือว่าอะไรอ่ะ
ข้างในข้างในเราใส่น้ำเพราะว่าตู้พวกนี้น่ะเขา เอ่อจะต้องมีความชื้นอยู่ภายในภายในตู้ ก็คือต้องใส่ต้องใส่น้ำในแก้วหาภาชนะใส่น้ำ เพื่อที่ให้เขามีความชื้นในระหว่างที่ เอ่อการกกอยู่
อ่าแล้วแล้วไอ้พื้นพื้น
ทีทีนี้ วัสดุในการรองซึ่ง บางคนเขาก็จะไม่รอง
ของเราใช้อะไรอ่ะ
ของเราใช้รำ
อ๋อรำข้าวเนี่ยนะ
รำละเอียดใช่เพราะว่าเพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นกระจกไงอย่างเงี้ย
อ๋อ งั้นแสดงว่าลำเนี่ยเราก็ไปซื้อตามอ่าโรงสีได้เลยนี่
ไปซื้อแถวบ้านได้แถวบ้านใครมีโรงสีสามารถไปซื้อได้ไปขอเขาก็ได้
ใช่ไหม อืม
ไม่แพงหรอกนะคะเพราะว่าเราใส่ลำ
อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นตู้กระจก เรากลัวเวลาเราพลิกไข่หรือไข่มันกันกระแทกได้ด้วย
อืม
นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติในกล่องพลาสติก บางคนเขาก็ใส่ตะกร้าเพียวๆเลย
ใส่ตะกร้าแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างล่าง
ใช่มีน้ำอยู่ข้างล่างด้านล่าง
อ่า โอเค ก็ประมาณนี้แหละ